ตอนแรกจะมาเอา Lucky Cat แต่ว่า Lucky Cat น่ะพี่เขาบอกว่าของยังไม่เข้าเซฮายก็เลยเปลี่ยนใจเอาน้องหัวโตเซฮายอยากได้ตัวไหนเซฮายบอกก่อนเอาดูข้างกล่องก่อน
เซฮายอยากได้ตัวนี้
ตัวไหน อยากได้ secret เลยเหรอ
ซีเค ร้องอ่ะ
อ่ะลองอ่ะลองอ่ะแล้วลองล่ะลองล่ะ
ร้องจะเอา
ลองถ้าไม่ใช่ secret เป็นตัวไหนอ่ะลอง ถ้าไม่ใช่ secret เป็น สีน้ำตาลเหรอ
แล้วก็ตัวนี้
โอ้โห ให้พี่ฮับเก็บการ์ดนะฮับเก็บการ์ดไว้ครับ
เอายังไง
ฮับเก็บการ์ด อย่าให้เซฮายดูนะครับ แจ็คพอตไหมแจ็คพอตไหมฮะ
ฮาร์พฮายทีวี ฮาร์พฮายทีวี
ทุกคนอ่ะเอาอย่างนี้เซฮายเขารอไม่ไหว วันนี้เซฮายมาซื้อกล่องสุ่ม Baby Three ตอนแรกจะมาเอา Lucky Cat แต่ว่า Lucky Cat น่ะพี่เขาบอกว่าของยังไม่เข้า เซฮายก็เลยเปลี่ยนใจเอาน้องหัวโต เป็นอะไรนะไฮ Big Head Zipper Bag แทน เราจะมาแกะกันหน้าร้านเลยไม่ถึงบ้านหรอก เราจะมาลุ้นตอนนี้ด้วยกันเลยว่า เขาจะได้ตัวอะไร อ่ะมาดูข้างกล่องก่อน
ไม่ใช่
อ่ะเซฮายอยากได้ตัวไหนเซฮายบอกก่อนเอาดูข้างกล่องก่อน
เซฮายอยากได้ตัวนี้
ตัวไหน อยากได้ secret เลยเหรอ
ซีเค ร้องอ่ะ
อ่ะลองอ่ะลองอ่ะแล้วลองล่ะลองล่ะ
ร้องจะเอา
ลองถ้าไม่ใช่ secret เป็นตัวไหนอ่ะลอง ถ้าไม่ใช่ secret เป็น สีน้ำตาลเหรอ
แล้วก็ตัวนี้
โอ้โห
ไม่แค่นั้นแกะเลย
ไม่ใช่พ่อเดี๋ยวเขาแกะเองอ่ะ
เขาไม่ได้ให้เกียรติ
นี่ให้ โอ้ไม่ใช่
มันไม่ฉีกขนาดนั้นหรอกลูก นี่ก็ดึงอันนี้ออก
เป็นไหมพี่ฮับช่วยพี่ฮับช่วย ยังไงยังไง
นั่น
เอาแล้วนะลุ้นแล้วนะ ลุ้นแล้วนะ ไม่ต้องดูการ์ดนะ ให้พี่ฮับเก็บการ์ดไว้นะ ให้พี่ฮับเก็บการ์ดนะฮับเก็บการ์ดไว้ครับ ฮับเก็บการ์ด อย่าให้เซฮายดูนะครับ ยังไงยังไงแจ็คพอตไหมแจ็คพอตไหมฮะ
สั่ง
ได้สีฟ้า
ปกติแล้วจะได้ตัวไหน
ไหนตาอะไรตาอะไร
ได้น้องช้าง
อุ้ยตาเรา
ตาอะไร
ตาเรา
ได้ตาร้องไห้เหรอ ขอดูหน่อย อ๋อ หอมไหม
หอม
ซิป หอม
ยิงเหรอ
ซิปซิปซิป
ขอดมมั้งอะ
ซิป
เย็นมาก
ตาไหน
ฮะ
เย็น
เย็นสิน้องอยู่ในห้องแอร์ ตาร้องไห้เหรอฮะได้ตาร้องไห้ใช่ไหม
ไหนให้ได้ตัวไหนนะ
ตัวนี้กับตัวนี้กับตัวนี้กับตัวนี้
โอ
อ๋อ้
ไม่เป็นไรนี่ก็น่ารักเหมือนกันเซฮายช่วงนี้เซฮายเขากำลังชอบสีฟ้าอยู่
ให้พี่อาร์ตเลยเนาะ
ช่วงนี้เซฮายเขากำลังชอบสีฟ้า
ดูกัน
ดูการ์ดอ่ะขอดูการ์ดหน่อย นี่ หัวโตได้น้องหัวโตน้องช้าง
เอาเชือกมาให้ได้ไหมมันมีนะ
ฮะ
เอาเชือกมาให้
มันเอ้ยใช่ มันมีสายเราซื้อสายกระเป๋ามาได้เซฮายห้อยเซฮายตอนงานกีฬาสีเซฮายสะพายไปเลย เดี๋ยวมามีสั่งสายกระเป๋าให้ เขาไม่ได้มีสายกระเป๋าให้นะจ๊ะแต่ว่าเราอ่ะเขามีที่ห้อยสายให้เราอยู่
เปลี่ยนหน้า
แม่มันเปลี่ยนหน้าได้
ฮะ น้องเปลี่ยนหน้าได้เหรอ
แต่ถอดยากไหม
เดี๋ยวถอดยาก
ไม่ต้องถอด
แล้วมันใส่ง่าย
อ๋อ
เตรียมแง่ไปให้พี่
อ่ะเราจะเก็บใส่กล่องละ
ฉันจะไปเพื่อนแล้ว
ฮะ
แบบนี้ก็เสียใจเลยถ้าสมมติว่าจะได้อันหนึ่งแต่ว่า
ก็สุ่มไง
ทำไมต้องสุ่มอ่ะ
ก็ต้องยอมรับกับที่ตัวเองได้ไง เป็นไงคะ
นี่ไงทำไมต้องสุ่มอ่ะ
เอาของร้านพี่เขาแบบไม่สุ่มก็มี
เหรอ
แบบว่าถ้าใครไม่อยากสุ่มแบบว่าพี่เขามีแกะเอาการ์ดให้ดูเลยแล้ว ว่าเป็นตัวไหน
แล้วทำไมไม่เอาแบบนั้นอ่ะ
มีสองแบบร้านพี่เขาอ่ะ
อ๋อเหรอคะ โอเคไปรถ
โอเค นี่ไงเขาเขียนว่าอะไร good อะไร good อะไรครับ
ไม่ต้อง
good night เขาเขียนว่า
ไม่ต้องแกะหรอก
good night ให้
ให้แกอะไรนะ
หน้ามันถอดได้
โอ้จริงเหรอ
หน้าถอดได้ใช่
ไหนอ่ะ
เซไฮไปถามพี่เขาดิ เซไฮไปถามพี่เขาดิมันถอดหน้ายังไง
มันถอดยัง ไม่มันถอดยัง
ฮะไม่พี่เขาทำเป็นเซไฮเอาเข้าไปถามพี่เร็วๆจะได้รู้กลับไปบ้านจะได้รู้ว่าน้องถอดหน้ายังไง
ไปเลยไปหาเนี่ย
ไปเร็วพี่ครับ
ถอดแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้หรอกหน้ามันไม่เท่ากัน
ฮะ พี่คะอันนี้มันเปลี่ยนหน้าได้ไหม
ไปหาไป
ปาไปถามพี่เขา
เร็ว
พี่เขาขายอาร์ตทอยพี่เขารู้อยู่ทุกเรื่องอยู่แล้วไปพี่ฮาร์ปเปิดประตูให้น้องเขาไปถามมาเร็ว
ไปเร็วไปถามพี่เขา อุ้ยไปเรียกพี่ไอ้ของครับ
เร็ว เราอุตส่าห์อยู่ที่นี่แล้วเราต้องถามเลย
ไปเดี๋ยวพาไป
พี่คะอันนี้มันถอดหน้ายังไงไปถาม โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอากล่องกลับบ้าน <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะเอากล่องกลับบ้านฮาร์ปถือกล่องให้น้องอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ครั้งหน้านะทุกคนโอ้ฮาร์ปอยากจุ่มมากอะทุกคนให้ฮาร์ปจุ่มดีไหมอะ
ให้
ฮาร์ปจะเอาเวอร์ไหน
ดูก่อน
<laughs> ฮาร์ปอยากจุ่มมากอะทุกคน ฮาร์ปถ้าเกิดจุ่มเวอร์สัตว์ทะเลอะถ้าเธอได้ปูเหมือนเดิมเธอทำไง
double
เธอคิดว่าจะเป็นไปได้ไหมจะได้ปูเหมือนเดิม
double ฟู
โอเคทุกคนสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้เราไปแล้วนะจ๊ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าไปดูกันว่าเราจะจุ่มอีกไหมเราจะสุ่มอีกไหม
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ